ตามปลาแม่คุณไปฝากตำบกฮง
แม่ตำมะฮุงสู้คนคนเกี่ยวเขา
เออตำบักหุ่งสู่มันกินแหม
แต่ว่า
ห้วย
บอกพื้นพี่น้องครับพี่น้องอาจสิจำเหตุการณ์ได้
อืม
ในบรรดากินกับเขาวกินเขาวกินน้ำกินทาแซ่บที่สุดคือช่วงลงแขกเกี่ยวเขาดีเลย
แมนครับแมนครับ
เบิดเมืองครับพี่น้อง
อืม
แต่ว่า
โดยเฉพาะปลาขอนกระแสบ
ลงแขกสม
ลาบเป็ดเทพเด้อโอ้ย
โอ้ยเบิดเมียง
ลาบเป็ดเทพ
เจ้าจกไปเทียบบ่
ลาบเป็ดเทพ
เนี่ย
เป็ดแก็บก็สิบ่ได้อยู่บ่
ผมว่าได้อยู่แต่ว่าเป็นเทพ
เป็ดแก็บนั่น
หาละคนนี่ <coughs> คันกับเขาหน่อยจังซี่เด้
อืม
อ่าเลิกปุ๊บไปตำหุ่งถาแล้วเด้
ครับ
อ่า
ตำหุ่งถาแล้วแล้วกินตำหุ่งคนหิวข้าวก็ปุ้มใช่บ่ล่ะ
อ่า
ครับ
มันให้ลาบแล้วมาทีหลัง
มันอิ่ม
ออยแอน
<laughs> กินบ่ได้นั่งเบิ่ง
ตับหง
แจมหลวงพ่อ
บัน
โอ้ แม่นี่เลย
<laughs> กับขนมเส้น
อิ่มตับหงก็กด
เออ
ตำหุ่งขนมเส้นก่อน
เสร็จ
เออแมน
เด้ อ่ากินผสมควรแล้วเด้อคนอาจารย์สักจารย์ยกลาบมาบ่เนี่ยเออกินแก้ว
พอแล้วเว้ย
พอแล้ว
สมมติบ่มีเหลือหมอย
ฮะ
บ่มีเหลือ
เป็นบ่เหรอ
ไม่คำคำบายบายมายังมา
บอกมันจะเป็นไปได้บ่อาจารย์เพราะว่าลาบมันเฮ็ดโดนบ่จังลาบเป็ดเนี่ย
ยังมาแรงหน่อยทิ้งพร้อม
จังลาบเป็ดพี่สิแล้วนี่เฮ็ดแต่เช้าพุ่นเด้ครับ
เฮ็ดยากตัว
แม่นแม่นอยู่ดอก
ไปแล้วเที่ยงพุ่นอ่ะ
แล้วลกคนกับพ่อแห้งแล้ว
ครับ
อืมแม่น
อันไปว่าไปกินก็เขาก็มูเออไปกินลาบเป็ด
อ่า
ครับไปฮอดปั๊บเนี่ยกำลังเริ่มถอนขนครับ
อ่า
ผู้ล้อถ่ากินลาบเป็ด เมาซะก่อนครับลาบลาบเป็ดมาจนเขามูไว้พายุแล้ว
ลาบเป็ดนี่คันบ่มีเลือดบ่กินได้ผม
ฮะ
แม่นบ่
คือนึงน้องเมียเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดเป็ดพี่อ้ายมากินลาบเป็ดพะนะ
เออ
อืม
ไอ้ฮอดแล้วถามหาเลือด ใส่เลือด ใส่หม้อบ่แล้วพะนะขับรถหนีเลย
โอ
ไปแล้ว
้
ไปร้านไปร้านหนึ่งเนาะนาย
มันต้องมีเลือดเลย
ไป พ่อใหญ่บุญแล้วเมาเราแล้วเมาเราเราเราเลยเฮ็ดให้เฮ็ดกับเขาแหม
ครับครับ
ไปลกคนไกลบ่ขา
เอา
อืม
ลกคนไกลบ่ขาลกไปลกไปบ่ไก่สิแล้วไก่หลุดมือ
โอ้เห็ดขับโพด
คุ้มแลนคนต้นผล ส่วนที่จับได้
เคยเห็นบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เปรียบเทียบตัวใหญ่น่ะ
ฮะ
เออ
บาดคอ
เออ
บาดว่ามันตายน่ะโยนทิ่มไว้
เออ ครับ
ลูกขุนย่างยุ่งเสีย ข้อบาดเลียน
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยพี่คักคนละเว้ย
อันนั้นครับโพด
เนาะ
ครับ
มีเลยเนี่ยเคยเห็นเลย
เออเอา
เคยเห็นอยู่
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งพี่นะนี่พี่น้องครับสุกก็สิมันสุกแล้วเนาะ
เอาสู้แล้วบัดนี้สู้แล้วพี่น้องครับสู้แล้ว
เคยดับเคยดับเคยดับ
นี่ครับ
ครับเออเอา
นี่จะลองเบิ่งให้พี่น้องเห็นเบิ่ง
โอ
ต้มมัด้ขวดเลยแต่
แม้นคนควรครับจังซี่ล่ะ
สอสอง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 
มึงดิล่ะ
อ๋อสองสองกับสองสองสองสอด
ว่าสุกบ่
อืมสุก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 โอ
ร้อย
ผู้มีภาคกันยังเดี๋ยวนั้นยังทั้งฟ้า
เคเลยล่ะ อ่าอ่า
เนี่ยเอา
เดินไปนะ ผู้ผาใหญ่ยัง
ผู้ผาไหลอัน
เอ้า ไหลยันเนี่ย
นี่
เอา
บักบักเขือก็ย่ายย่ายแก้เกิน
บ่ บ่ต้องมาหลุนน้ำผมเว้าไปผมเฮ็ดเองดอก
เอาเหี่ยว
บ่แม่นข่อยก็เบิ่ง อาที่เบิ่งนี่อยากอยากอยากคืออยากแล้วนี่นะ
แม่นบ่
หิวแล้ว
ส้มสีหัวเข่าหรือเปล่า
หิวแล้ว
อืมดีผ้าพี่น้องรอถ่าครับพี่น้องอยู่บ้านไม่ได้กินข้าวได้เนี่ย
แมน
เราก็เบิ่งหมู่เฮาว่ามื้อนี้ใหญ่แน่ยันเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน
เบิ่งกัน อืม
กับอาริกซีครับพี่น้อง
ค่ะ
คอยไปเรื่อยครับมื้อนี้ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดพ่อแปะแต่เฮา
มื้อนี้ล่ะพูดอ่ะนี่คือมันมันบ่
มีแต่บอดเฮ็ด
ครับ
แหล่ครับ
น้ำปลาร้าตราแม่คูณนะครับ
แม่
แกล้งพ่อใหญ่ว่าสั่นให้แต่งชุด
จ๋า
เที่ย
ผู้ใดแกล้งหรือผู้ใดแกล้ง
นี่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 คนแกล้งในในเกิดเป็นศิลปินมาผมไม่เคยใส่ชุดอย่างนี้นะครับ
บ่บ่เคยเล่นบทนี้
ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกที่
ที่เห็นผมเป็นอย่างนี้ นะครับก็ยังไงล่ะคือถ้าใส่ก็อย่างนี้มันไปว่าเปลี่ยนเนี่ยเจ้านาย
อ่าเป็นเขาก็ไปทางไร่มันเลยล่ะ
อืม
หืม
เขาก็ไปจังซี่ล่ะบอกอย่างนั้นก็ไป
จังแหละกระเฮ็ดกระดีกระเดียงสิมันกันนั่นอยู่แต่ว่า
ขอถ้วยหน่อยครับ
ในกิจสนุกเกี่ยวของเรามันมัน
เออ
มันไปยากไหม
ไม่ยาก
เออ
มันบ่เคยเฮ็ด
ขอถ้วยมา
บ่เคยเฮ็ดนะครับเป็นครั้งแรกนะคะ
เฮ็ดดูดู
โอเค
ฮะ
เฮ็ดดูดูเดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะมาเองสิ <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับเพราะว่าผมเพิ่งยังไม่เคยแต่งสิ่งนี้
ชินเอง เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มาเอง
เพื่อพี่น้องมื้อนี้เพื่อพี่น้องอีหลี
ไม่พี่น้อง
เพื่อเพื่อพี่น้องเพื่อ
ครับ
พี่น้องให้ได้ดูว่าศิลปินเฮากะสองคนนี่แหละยังปักหลักรับงานกับพี่กับน้องอยู่
ครับ
นักแสดงต้องเรียนในโซแนล
พี่น้องมีการมีงานอย่างให้เยอะนะงานกับแท็กซี่เป็นซอยการใช้งาน
เอื้อนเลย
ฝากเลยเด้อ
บ่สิเป็นงานบุญงานบอลงานขึ้นใหม่ไม่ลงเฮียนเก่า
แม่น
บ่จำเป็นสิมีเวทีก็ได้
ได้
ครับ
จับไปแล้วยางแล้วก็ให้พาพี่น้องมวน
อยู่หันกับอยู่กับโตกับนิดดินก็ได้
ครับ
ถูกต้องอันนี้ได้ราคาเป็นกันเอง
ไอ้บ่ งานทุกอย่างแหละครับ
ถ้าใครอยาก
ทุกอย่าง
บ่ว่าจะเป็นไอ้งาน
ได้ลำวงเด้อ
อะไรละวง
ตัดหญ้าหน้าบ้านเด้อ
ลำวงไปน้ำกันกันในห้องนั้น
อืมถูกต้อง
ลำวงเอาแท็กซี่ย้อนยุค
อ่าได้
ไปน้ำกันกับยายนายันนี่
จัดให้พี่น้องในมวลมวลเตรียมร้อย
มีเวทีสามสั้นมีเครื่องเสียงแบบอลังการไฟแสงสี
อืม อืม
นั่งล่ำยี่สิบนั่ง
จ้า
มีจะจับจับ
จานนี้ก็อีกเวอร์ชันหนึ่ง
เบอร์ชันหนึ่ง
ฝากไว้สำหรับพี่น้องเพื่อนเพียงเด้อที่บทถิ่มใหญ่หนายันกับเซ็กซี่
แมน ไปเบิ้งมองไหนก็อยากได้ปลา
อืม
ปรุงสุกตราแม่คุณ
เฮาไปนั่งบ่เลย
เอาไปน้ำเลย
เอ
ไว้
เอามีน้ำไปตลอด
อ ยก
เอาเมื่อกี้ได้ยินบ่
หืม
บ่แม่นแต่งานบวชงานแต่งงานบุญเด้
ขา
ตัดหญ้าหน้าบ้านแต่ผมมีผู้ใดไปร้องเพลงให้ฟังก็เอิ้นได้
เอินได้ครับเอินได้เอินได้
เอาไปนั่นบ่ อ่ะ
ตัดหญ้าหน้าบ้าน
เอ๊ะ
มันจะสู่เครื่อง
ตัดต้นไม้
ทำไมชีวิตฉันมันต่ำลงต่ำลงลงไป
มันต่ำลงต่ำลง
เอาเขาเขาแฟนคลับแม่อยากให้ไปเนาะ
ไม่เลือกที่นะคะ
บ่เลือกเหมือนแย่ย่านน่ะ
ไปจริงๆด้วยไปจริงๆ
ไป
ครับไปอีหลี
ด้วย
ไปนั่งไปนั่งเฝ้า
ครับ
ขนาดสาวหลอกเนี่ยผมยังเคยไปร้องเพลงเด้
ก็ได้
นานเห็นบ่ล่ะ
โอ้สาวหรอก
ผู้เฒ่าเนี่ยเออผู้เฒ่าสาวหลอกเนี่ยแม่ล่ะเอ้ย
อันเขาอยู่ปีเสาหรอก
สาวหลอกก็จะประมาณจักแปดสิบนี่ละ ผู้เฒ่าเนาะ
เอากูเถา
ที่ นั่นสิแหละ
เออ
กายแจ๊กี้ก็เห็นตัวโยมยาพอสั้น
แต่ว่าข้อมือดีๆกันไปพูดยิบดับแบะเรา
เออหยิบอันนั้นมันบ่ทันได้หลอนเด้
เออท่านหล่อน
ไปหยิบก่อนเนาะ
ขอป๊อกมาเนี่ย
อืมมันก็เป็นอันมันเบิดบ่ทันเบิดใหม่นะ
แน่
อืม
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เมื่อนั้นกิน กับ
เอาลองไอ้ไอ้ไอ้ดมเบิ่ง
บอสใหญ่เนี่ยก็ ฮะมดดมหนองหอมแล้ว
ดมดม หอมแล้ว
เธอกินแล้ว ได้ได้ได้โหได้เห็นนะครับว่า
แม่น
เฮาสองคนกันยังอ่ารับใส่พี่รับใส่น้อง
คือเก่า
ครับ
อืม
มีอย่างอื่นไปไหมครับ
พี่น้องก็เห็นตามนัดเด้อตามนัดตามหยังก็เห็นไปลงบูธก็ไปให้กำลังใจไปถามข้าวถามข้าวกันแน่
แม่ ทั้งไงน่ะย่านทั้งอเด็กซี่เห็นปะ
ครับทั้งแท็กซี่นี่แหละครับ
เอาบอกภายในราคาแต่ไหนครับเพิ่นฟังอยู่นั่นน่ะ
สามขวดเดี๋ยวนี้สามขวดร้อยสามสิบห้าบาท
โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ
ครับ
ส่งฟรีถึงบ้าน
อืม
หกขวด
หกขวดก็สองร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
ส่งฟรีฮอดบ้าน
ครับ
ครับอีกถ้าเป็นหนึ่งลังหนึ่งโหล
หนึ่งลักหนึ่งโหล
<coughs> ตอนนี้ก็โปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปกติห้าร้อย
ตอนนี้ก็เหลือ
สี่ร้อยบาททวน
ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ
เนี่ย
บอกพี่น้องกดเลยครับกดกดเลยกดเลย
ครับ
กด
เพื่อพี่น้องเขาทั้งบ้านพี่น้องครับผมซิมแห่ละเด้อ อือหือ อืมพอ
ข้าง
มันฮ้อนๆพี่น้อง
อืม
อ่ะอยู่พอ
บอก มันมันก็แซ่บอีหลีเด้บ่มันบ่มันตั้งสิมาย่องๆเสนากล้องไหนอย่างนี้พี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีเด้เนี่ยนัว
อย่าอย่าไปกิน
ส่วนดื่มไหมครับ
อาจารย์ขอร้องอะไรอย่ากินคำใหญ่เด้อครับ
เอ้ยังครับ
หืม
มันสิเบิดไว้
เว้ยเนาะ
เอา
ผู้ชม
ขอขอจะข้ามเนี้ย
ผู้ชมทางบ้านเบิ่งอยู่
บ่สี่ไง
อืม
ขอจะข้ามเนี้ยขอจะข้ามเนี้ย
กินมีหัวเฮาก็
ข้ามเนี้ย
ยอดนี้อย่างครับ
เฮ็ด
อย่ามาตามนำ
ฮะ
แซ่บยอดนี้อย่าง
เด้อไป
อืม
นั่นน้ำปลาแม่คุณครับ
กินมี กินมีหัวเฮาก็เฮ็ดเป็นเป็นผงตัวคำมงคำขอ
ครับ บ่ใส่น้ำปลา
อืมนั่น
บ่ใส่ผงชูรส
นั่น
น้ำตาลบ่มี
มันเฮากินจังซี่แหละครับง่ายๆง่ายๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แซ่บครับ อืม
เป็นหยังล่ะ
พี่น้องครับแต่ว่าตำดักแล้วนี่บางเรื่องของมันแมนอาจารย์ ครับนี่ บอกสู่พี่น้องฟัง อาจารย์ เนี่ยเนี่ยมันแมนครับห้าวแซ่ครับครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายไข้วงไข้วัดมีปัญหาเรื่องออกเรื่องไอมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้
อื ม
แพ้เมียอยู่บ้าน ครับ
เขาน้ำขึ้นเขาบ่คิวดิ
คือเขาไปฮอดพุ่นบ่
เขากินยังมากคือคิวคือคิวได้บ่ดิว่านะ
พี่น้องครับ อื้อหือ
พ่อใหญ่หนิงหน่องเพิ่นฝากความคิดฮอดมาหาเด้อพ่อใหญ่หน้ายาน
ครับโชคดีห้วย
ฮะ
มหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบว่าซั่น
ผมฝากความคิดฮอดกับบ่ได้ว่าดอก <coughs> ในความปรารถนาดีของเรา
วันมื้อนี้พยายามไม่ป้าดิ
มื้อนี้พยายามแม่ป้าน้อยตัว
อืม
พยายามพี่นางน้อยของกมาเด้ออ้ายเด้อ
เอาจังซี่เพิ่นก็มานำน้อง
อืม
ครับมานำกันแบบสองมือแล้วตัว
เจ้าจุกีก็ฝากคำเว้าหาพระฤาษีอยู่
พี่
อืม
โอ้
อยู่ดีกินแซ่บอยู่บ่น้อ
นะ ครูหามหนังกันตัวครับ กับมหาจน
แล้วก็ลองลองลองสิ
ครูหามหนังกันตัว
อ่ะ แฮครับ ขอเปลี่ยนโค้งใหม่พี่น้องมาเลยตำบักหุ่งครับบักหุ่งเฮิม
ฮะ อืมนี่มันคงเฮิมไป
เอามันสิอิ่มก่อนซะเนาะบัดนี้
อืม
เราจะเผาอยู่พอพอแล้วจะพอกินหลาย เบรกก่อน
ตาตำหงเนาะ
ขา
เบรกก่อนเดี๋ยวบอ
อืม
โอ้ยมันเขาจะให้ยังแล้วจ้ะ
อืม
ของโปรดเลยเด้อ
มันแซ่บมันหยุดบ่ได้แม่บ่
เอาพี่น้องครับ
ของโปรดเลยช่วงบ่เสีย
สามขวดครับเงี้ยไหนย่างครับเอาดึกซีมาให้พี่ให้น้องเขามานี่ครับสามขวดครับราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสามสิบห้าบาท
ร้อยสามห้าบาทครับหกขวดเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ
ครับ สองร้อยหกสิบเก้าบาท
หนึ่งลังพี่น้องครับหนึ่งลัง
ราคาปกติห้าร้อย
เหลือ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่ร้อยบาทเดียวนี้
พี่น้อง ใส่อีกใส่อีก
อ่าใช่อีกสิ
นี่เอาแดงๆใส่อีก
แดงๆใส่น้ำเนาะ
อืม
อืมเป็นแต่หวานจังเลย แดงๆเนี่ย ฮะ
เออแดงๆใส่น้ำ
เนี่ย
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดแนวกินแรงครับ
เทียมใส่หลายบ่
แล้วแต่มัก ชี้ เจ้า
เอาพ่อควันเอาพ่อควันเอาควันเอา ขอจานเด้อขอจานเด้อ
เอายังใส่บัตร
ฮะ
เอายังใส่บัตรมา
บ้านนี้ก็
ไป
หมกฮุ้งตัว ฮะ
เอาพ่อตับควันไปบัดเนี่ย
พ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามายืนตรงนี้มันไม่เห็นกล้องโอเค
ตำมะฮุงตำมะละกอครับ
มะมะระกอเหิม
จ้า แล้วทำแบบง่ายๆนะครับ อาหารกินยำมาสอนยำมาแรง
ใส่ประกอบความเด้ประกอบใส่น้ำ
บักกอก
โอ้มีประกอบ
เนี่ยมีประกอบใส่น้ำ
โอ้เนี่ยประกอบดิ
แม่น
อันนี้ได้ป่ะ
ฮะ
บางเงก
อันนี้บอก
มังเงก
ดิ ใส่อยุ่สันท่านว่าประกอบจะได้ใส่ตำหุ่งนะ
แม่น เอา สดๆครับ บ่ใส่เลย
ครับ
อ่ะกล้องกล้องครับกล้องซุปเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องครับ นี่ตำบักหุ่งครับ
นี่ โอเค
แซ่บด้วยตัวเขาเองครับ ไม่ต้องยังไร
เอาลองซิม
รุ่นน้ำปลาร้าแม่คุณเฮาเนี่ย
ซิมซิมบริสี
บ่ต้องซิมเลยพยายามพอเลยเสีย
บ่ต้องชิมยาก
ครับ
บ่ต้องชิม เราเนี่ยจ่ายชิมก่อนหมู่ อุ้ยบางทีกันไหม
สีสัน
อืม บ่
ไอ้ไอ้สายสือน้ำเนี้ยมีส่วนร่วมนั่นไหม
บ่บ่ บ่ถือบักพริกขึ้นมาขึ้นอีกตัว
ฮะ
บ่
มาขึ้นบ่โอ้ย
เอาพอเลยบัด มา
อาหารสำเร็จแล้วพี่น้องครับเด้อทำมาหุ้งกันเรียบร้อยครับพี่น้องครับ แซ่บพ่อท่านพลสี โอ้คือปมือนี่บ่
อืม
คือปมือนี่บ่
ก็พอละ ยกโป้ให้นะ
ครับแซ่บทุกยศบดทุกจานท่านพี่น้องครับน้ำปลา ตราแม่คูณ
สุดยอดอีหลี
ทำจากปลาทะเลพี่น้องเด้อเอาว่างไปใส่ว่างไปนี่เนาะ
ใส่อย่างเดียวอีหลีใส่อย่างเดียว
นี่ละบ้างนี่ละ
ฮะ
แซ่บเลย
บ้างนี่เลยเหรอ เนี่ยอาจารย์
ฟังขึ้นถ้วย
ครับ
โอ้อันนั้นมักลิ้นฟ้า
กินได้ปะ
ได้
ได้
เนี่ย
เฮ้ยคุยเลย
อ่ะ
ฮะ อืม
นี่
จะยานจะพูดหรือเปล่า
เอาเลยโอเคโอเค
เขาว่า เขาว่ากินยังเสียบัฒนได้เขาว่า
อ่ะผ่อนเสียงกันหน่อย
อ้าวบนเสียงก็ได้อาจารย์
อืม เออพอ
อืม
นี่ อันนี้เป็นสูตรชาวบ้านชาวบ้านครับพี่น้องครับเด้อ
อืมยำบดบด
กินแบบชาวบ้านชาวบ้านเฮา สมตำมะละกอ
แต่งหน้าใส่ชุดคักเนาะ มื้อนี้ มื้อวานบ่ได้ทาแก้มมื้อนี้ทาแก้มได้ใส่ชุด
พี่น้องครับ ใส่บักดินฟ้าครับ
เผ็ดเด้ เผ็ดขึ้นอย่างครับบอกพริกเด้ กินเข้าไปกินเข้าไปเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งหมดเลยว่าเนี่ย
อืม
เผ็ด
อืมอันนี้แห้งแซ่บเลยเนี่ยที่พ่อเลย
ไม่ยังไงเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยแซ่บอยู่แล้ว
เนี่ยใส่บริฟ้าครับ
อืม น้ำลายไหลนำ
จะหันหน้านี้ หันหน้าถูกแขก อันนี้ตุ้ยตุ้ยตัวนั้นเนี่ยตุ้ยนี่มันเขียนนะท่าน
นะครับ
ตอนใหญ่ปูเด้อ
นี่มันเครื่องแซ่บ
หักแน่จังหน่อยนะ
อืม
ไปเริ่มเผ็ดแล้วมัน
สารบ้านของเฮาอาชีพเขาแต่นั่นดน
น้ำตัวนี้เด้อน้ำ
เอาหน้าสู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า
พี่น้องครับ
ม วน
ใส่มาละ
เอ้ย
โอ้ยมาห่างแก
มันเผ็ดเนาะ
อืม
เอ้
ก็เข้าใจไหม
ย
เออเลยนะ
อ่าลองซิมอีก
อืม
จักสอนก่อนเถาะ
อืม
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อความแซ่บนี่บ่เคยปรานีผู้ใด อืมพี่น้องครับเดี๋ยว
อ่ะวะ นี่ครับ สมหูฮ้อน สมหูฮ้อน สมหูฮ้อน
เออปากกิ่งมาแซง อืม
แต่งหน้าใส่ชุดคักเลย
อืม
พี่น้องว่าจั่งใดน้อนี่เนาะ
มันวางเลย
มาเลยครับ
พี่น้องครับแซ่บตอนนี้รีบสั่งซื้อครับพี่น้องครับ
สามขวดมื้อนี้ครับร้อยสามสิบห้าบาท
สามขวด ร้อยสามสิบห้าบาทพี่น้องครับ
ส่งฮอดบ้านครับ
สามขวดครับเออหกขวดเท่าไหร่
หกขวดสองร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
ส่งฮอดบาทพี่น้องครับสั่งครับ หนึ่งลังครับพี่น้องครับ
ราคาปกติห้าร้อยครับตอนนี้ไล่สดตัวนี้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เตอโทรหาแม่ออก
เหลือสี่ร้อย
ว่าซั่น
เหลือสี่ร้อยครับพี่น้องครับรีบสั่งตอนนี้ครับ ส่งฮอดบาทพี่น้องเขาเลย
ไม่ออกแก้วบอกโทรหา
ครับ ส่งฟรี
ฮะ
ไม่ออกแก้วบอกโทรหา
เชื่อ อืม
โอ้แซ่บบุยแนวสิบอก
เบิดนั่นสิบ่มันแซ่บอะไร
ครับ
ให้ให้กินเขาก็ได้ต้องโทรหาไม่ออกแก้ว
นี่เด้อ แนวมันแบน
อืม
กินกับนี่ก็แซ่บ
โอ้เผ็ดครับ